มามามา <laughs> โดน
ก็ดากอนไนตีดิครับไอ้เฮีย damage จะไม่ถึงดากอนไนทุกวันนี้แม่งออกเจาะเกาะกันชิ้นแรกเนี่ย
ออกทำไมวะ ไม่ทำบิงทำแยกล่างทำคอนไหนวาวะไอ้เหี้ย
กูจะรู้มั้ยเหรอกูเห็นมันออกอะ แม่ เฮียวิ่งไม่ถึงไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เฮียทำเฮียของกูเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เฮียกูใช้ไม่เป็นน่ะไอ้เฮีย
มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะ เอาเปล่าไอ้สัตว์ เอาเปล่า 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยปักหน้าไอ้สัตว์ไอ้กดสติ๊กไม่ทัน
ดังรู้ทีพีเฮ้ยรู้รู้เลยนะดังได้ป่าวะไอ้เฮีย เดี๋ยวไปเก็บก่อนไอ้เฮีย
อ้าวไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอเราอะ เฮ้ยมันยืนมอบอ่ะ <laughs> อีกสักรอบปะล่ะมาดิมา
โอ้โหมันตีติดขี้พอดี โอ้ย ดวงมึงดีว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮียดังคิกวอล์กอยู่ไอ้ดัง โอ้ยเฮียไอ้สัตว์รีบเข้ารู ไอ้ดังมึงจะได้เหรอไอ้เฮีย โอเค เวละ
มันจะดูดเลือดกู
ไอ้บนโดนเยอะจังวะไอ้เฮียวาร์ปไม่ได้เลย
วัดได้นะ
ต้องไปแล้วไอ้สัตว์ไร้ขนาดนั้นไอ้เฮีย ทันปะวะไอ้เฮีย
เฮียติดเผาตาย
ระวังบน โอ้ยใบกูไอ้เหี้ยโอ้ยมันเห็นกูได้ไงกูอยู่ในรูที่แรกโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้มีบ้าใหญ่อะไอ้เหี้ย
โดน สู้ได้อะ ไอ้เหี้ยโกบไอ้สัตว์ อ๋อโอเค ไอ้เหี้ย
โอ้ว่าไงครับพี่ดัน
แป๊บนึงนะเจอ เดี๋ยวกูจะ ไปเอา iPad มาติ๊กก่อน
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น อุ้ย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 สุดเวน
ก็นอนคืนเดียว
ที่ไม่มีข้อ
ก็นอนคืนเดียว อะไรเนี่ย
บิงปลดระเบิดเองไงสัตว์
ไปนี้ละกันไม่ไม่ไม่ มีฮิวสองตัวจะได้ไม่ตายตัวเองฮิวไม่ทัน
ได้ใช้แล้วนะโอเคไหม
ได้ละได้ละ
แต่กูจะมีอะไรช่วยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยคิงไอ้สัตว์
อุ้ยโดนแช่โดนแช่มีคนโดนแช่
โอ้ยคิงมาล้วงก
โอ้ยคิงเล่นแล้วมันเป็นมะเฟือง
นีู่มะ มะฟวงสวยอุ้ยมันไม่ระเบิดว่ะ
เว้ยเหี้ย ไปเลยสัตว์
โมลา ออกโมลาทันสักครึ่ง
เอา ไม่เสียใจมาก
โมรา
ขอให้
ป่วยทิกกี้เล่นอย่างนี้นะไอ้สัตว์